หวัดดี โอ้ นี่มัน ผ้าคีริ้วผืนใหม่ของคุณบ้างนะ โอ้เป็นไงป่ะเพื่อน
ขอโทษไม่นะโปเกมอนฉัน ปิกาจู
มึงเงียบๆไว้นะเว้ยแล้วก็อย่ามองมาที่กูแม่งรู้ตัว
ไอเชี่ยนั่นใช่ไหมไออ้วนนั่นใช่ไหม
บอกไว้เงียบ
หน้าส้นตีนนี่ใช่ไหม
ตืบแม่งเลยเธอเผาถุงเท้าทำไมเนี่ย
ๆคือว่า ไม่
อย่ารู้เลย ฮะเสียงอะไรวะ
เฮ้ยก็ไม่มีนี่วะ อู้เชี่ย
ไง Merry Christmas นี่วันฮาโลวีนอัน Happy New Year ไม่ใช่วันนี้มันลอยกระทงเคกูไปลอยกระทงอะ Merry Christmas
และนี่คือเวลาที่คุณสับไพ่ไม่เป็น
สับไพ่เด้ชิบหายแล้วกูสับไพ่ไม่เป็นแต่กูเกลี่ยเป็นมึงทำอะไรเนี่ยสับไพ่
เพลงนี้มอบให้เนื่องด้วยวันคริสต์มาสในวันนี้นะครับ
วันนี้วันฮาโลวีนไม่ใช่เหรอวะ
คริสต์มาสอุ้ย และนี่คือเวลาที่คุณพยายามแกะกล่องไม่ให้ขาด
ทุกคนเงียบๆนะตอนนี้ต้องใช้สมาธิ อุ้ยชิบหายมึงทำมันขาดอย่าเสียใจไปเลยเพื่อน
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เธอลืมของน่ะ และนี่คือความรู้สึกที่คุณดีดกีตาร์ไม่เป็น
แม่พอสุดๆเลยแต่กูดีดไม่เป็นกูช่วยตบแทน
นี่คือเวลาที่คุณอยากให้ลูกอมเพื่อน
ไงพวกโอ้พระเจ้านี่เรามีลูกอมให้นาย2ห่อแถมมาอีกเอาไปเลยเย่เพลงเพราะสัสๆเชอะ
X1023.
โอ้พระเจ้า
เวน เฮ้ย
Commercial free.
หุบปาก
จืบจืบ จืบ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 
คนนั้นใครน่ะ
กูกำลังดูอยู่
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ดูดิ
เธอตายแล้ว
กูจะดูหนัง และนี่คือเวลาที่เพื่อนทักไม่ถูกจังหวะ
ไงเพื่อน
กูกำลังเล่นเกมอยู่มึงทักกูตายเลย
เป็นยังไง ไม่ได้เจอกันตั้ง
อย่างนี้มันต้อง ตบ
นายเห็นปลาฉันไหม
ฉันท่อนมันไปแล้วมุกใช่ไหม ปากู
วินหลังจากนี้เอาจากตอนที่1มานะครับผมเหตุผลดูใต้คลิปเมื่อคุณทำกุญแจตกถังขยะ
ชิบหายแล้วเฮ้ยนั่นมันเกียงศักดิ์นี่หว่า โถ่เอ้ยเกียงศักดิ์
เสียงเชี่ยอะไรวะเสียงอะไรมึงเฮ้ยเสียงเชี่ยอะไรวะเสียงเชี่ยอะไรวะ
จะไปเซเว่นเอาเลไหม
อะไรนะจะไปเซเว่นเอาเลไหม
อะไรนะมึงจะไปกินเซเว่นเส้น
ไปเซเว่นเอาเลไหม
อะไรนะมึงจะไปบาร์เกย์เหรอไม่ไปเราจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะ
ก่อนที่เราจะจากการขอซ้ำสักครั้งได้ไหม
ได้ โอ้พระเจ้า
ศุกร์นี้กินหมูทับอ่ะ
กินดิ
เย็นนี้เจอกันนี่วันอะไรวันศุกร์ ยกมือขึ้นนี่คือการปล้น
พี่หันพิธาแล้วครับพี่ทางนี้ครับ โอเคพร้อมแล้วครับพี่
ยกมือขึ้นนี่คือการปล้น
นี่คือรายงานสภาพอากาศ
โอเคตอนนี้พายุกำลังเข้าโปรดระวังกันด้วยนะครับ
ตามีกี่ข้างสองแล้วข้างล่ะ
2 2ฮะไม่จอสมี1เอ๊ะ1 2ก็2การบ้านเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีฮะ
มีอะไรให้พ่อช่วยไหม
ไม่เป็นไรฮะพ่อ
เธอหน้าเอาไหมพ่อช่วยเถอะ
นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอสัตว์เป็นสามครั้งที่แขน เชี่ยขี้กากโอ้โหเป่าเป็นฝุ่นให้กูทำไงวะมึงเป่ากูหลบแล้ว ให้แกไม่ออกขอใกล้หน่อยดิ
เฮ้ยอย่าโยน
โอ้โหแม่งโยนอย่างกับไปรษณีย์ไอสัตว์
ตดแบบ double kill